สิริมงคลก่อนกับข่าวแรกวันนี้นะครับจะพาไปดูฮะโบสถ์มหาอุดนะฮะอายุกว่าห้าร้อยปีครับสร้างด้วยอิฐแผ่นทั้งหลังนะครับจากนั้นก็จะพาไปกราบนะฮะหลวงพ่อสุโขที่ว่ากันว่ามาขอพรหลวงพ่อสุโขแล้วขอพรอะไรก็สมหวังเหมือนชื่อไงสุโขก็มีความสุขเนี่ยนะครับไปกันเลยครับที่วัดบึงนารางอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรครับเป็นวัดโบราณนะฮะสร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นครับก็นี่ฮะไปดูกันเลยฮะโบสถ์มหาอุดครับสร้างขึ้นปี
เออ อืม ค่ะ
สองพันหกสิบสอง
โอ้โห
ปีนี้ สองห้าหกสามบวกลบคูณหาร
โอ้โหห้าร้อยกว่าปีนะโอ้
ห้าร้อยหนึ่ง ปีฮะนี่แหละฮะเป็นโบสถ์ที่ทำจากแผ่นอิฐเรียงกันทั้งหลังฮะไม่มีเสาฮะชาวบ้านเรียกกันว่าโบสถ์มหาอุดหนังเหนียวนะครับเพราะไม่มีหน้าต่างฮะมีแต่ประตูเข้าด้านหน้าโบสถ์นะครับ
ค่ะ
เข้าไปในโบสถ์ครับด้านในก็จะมีพระพุทธรูปเชียงแสนนะเป็นพระประธานนะครับปัจจุบันเนี่ยวัดก็มีการก่อสร้างคุมโบสถ์เก่าแห่งนี้ไว้เพื่อไม่ให้ทรุดโทรมแล้วก็อนุรักษ์นะฮะให้ชาวบ้านหรือว่าชนรุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของโบสถ์หลังนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ขณะที่ด้านบนศาลาการประเรียนนะฮะก็มีหลวงพ่อสุโขครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับนั่งขัดสมาธิฮะหน้าตักกว้างหนึ่งศอกสิบสามนิ้วสูงหนึ่งศอกยี่สิบสามนิ้วสร้างขึ้นปีหนึ่งแปดสี่ศูนย์อันนี้เก่ากว่าโบสถ์นะอันนี้
โอ้โห เก่ากว่าอีก
เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบสามปีฮะ
โอ้ ค่ะ
หล่อด้วยโลหะสำริดแก่ทองครับองค์สีทองเหลืองอร่ามะเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าสามารถคุ้มครองป้องกันภัยพิบัติต่างๆได้แล้วก็สามารถฮะดลบันดาลนะสิ่งที่ชาวบ้านไปขออธิษฐานขอพรเรื่องอะไรก็สมหวังเกือบทุกเรื่องเกือบทุกประการนะครับ
อืมค่ะ
นอกจากนี้ครับภายในศาลาการประเรียนแห่งนี้ครับยังมีพิพิธภัณฑ์นะเก็บของเก่าที่ขุดพบเจอภายในวัดและสิ่งของที่ชาวบ้านนำมาบริจาครวมไปถึงมาถวายด้วยนะครับเพื่อให้กับเนี่ยเยาวชนรุ่นหลัง
โอ้โหเยอะด้วยนะ
และนักเรียนนะฮะรวมไปถึงผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็มาศึกษาดูหน่อยว่า
เออ
เพราะว่าแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่ามีประวัติความเป็นมานะครับเมื่อชมพิพิธภัณฑ์แล้วก่อนจะเดินทางกลับฮะอันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ
อ่ามีคุณค่า ยังไงคะ
สายมูห้ามพลาดเด็ดขาดฮะ
อ่ะ
ต้องบูชาวัตถุมงคลฮะวัด่บึงนารางครับก็คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะรุ่นเงินอมตะโอ้โห
นี อืม โอ้โหชื่อก็สิริมงคลแล้วอะ
ก็เงินไม่มีวันหมดอ่ะเป็นอมตะแบบนี้เป็นวัตถุมงคลที่ทางวัดสร้างขึ้นนะหารายได้ปฏิสังขรณ์โบสถ์เก่าครับรวมไปถึงศาลาการประเรียนครับหลวงพ่อเงินนะเป็นที่เลื่องลือกันอยู่แล้วนะครับเมื่อใครได้บูชาแล้วก็จะแคล้วคลาดคงกระพันเมตตาค้าขายร่ำรวยฮะมีเงินตลอดกาลก็เป็นอมตะชื่อก็เป็นมงคลแล้วหลวงพ่อเงินไงเงินไม่ขาดมือไง
โอ้ เออ ชื่อก็มงคลไง อืมโอ้โหนี่ถ้าเกิดใครมีโอกาสไปนะก็อย่าลืมมาบูชาแล้วกันเนาะแต่ถ้าสายบุญค่ะไปโบสถ์มหาอุดของพี่แบงค์แล้วยังจุ
ครับ